นะเนี่ยใช่ไหม เรียบง่าย อาตมาว่าเหมาะสมละ ที่อื่นก็ไม่ทำกันอ๋อ อ๋อแบบร่วมใจกันทำ
อันนี้ค่าจ้างศูนย์บาทนะครับ แล้วทุกคน ต่างคนต่างวางหลายพันคนวางอิฐเนี่ยครับท่านมหัศจรรย์ไหมล่ะ
โอ้ ค่าแรงไม่มี ใช่ไหม ทั้งค่าแรงค่าคิดไม่มีเลยโอ้โหสุดยอด แสดงว่าปาฏิหาริย์ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ใช่ไหม โอเคเลย ทำได้ โอ้ ใช่ไหมเนี่ยเราแสดงพลังให้ดูว่าเขาบอกว่าสันติสันติสันติอโศกจะอยู่ได้หรือ เขาเนี่ยเขาตั้งคำถามว่า สันติอโศกจะอยู่ได้หรือพ่อครูสมณโพธิรักษ์ตายไปแล้วเนี่ย
เอ่อ ผมว่าอยู่ได้ครับเพราะว่าทุกคนถ้ายังร่วมแรงร่วมใจยังสามัคคียังศรัทธาในหลวงปู่ ทุกคน พร้อมใจกันยังอยู่สู้นะครับสู้ แล้วก็มีสมณะคอยเป็น ให้กำลังใจนะครับก็เดี๋ยวผมว่าอยู่ได้แน่นอนครับผม
โอเค บันไดตั้งกี่ขั้นบันไดเนี่ย
มาได้ห้าขั้นครับ
ทำไมต้องห้าขั้นไม่เอาเจ็ดขั้นอ่ะ
เป็นนาทีที่สร้างความประทับใจให้กับตัวเองที่ได้มีส่วนร่วม
ตามตามอิฐครับตามอิฐ ไม่มีตัวเลขครับ เขาบอกว่าเอาไปเลขที่แต่พอดีเอาอิฐบางไปทดลองเอาอิฐบางพอได้ขนาดนี้ก็พอดีพอดีบ้าง
ปูพื้นให้คนเดินรอบ เจดีย์ที่จะวางศพของพ่อ
จริงครับ
อาตมามาดูว่า
ท่านในวันที่ สิบหกมีเมษา
จะ แบกลงอ่ะสองข้างอะไรเงี้ยจะขึ้นได้ป่ะ
อีกสามวันข้างหน้า
ครับขึ้นได้แต่ต้องมีคน ครับ
มีคนดันหลังด้วย
ต้องแบบออกแบบ
แสดงว่าสมณะต้องขาแข็งแรง
ขอบคุณคุณวิโรจน์จริงๆ
ให้ท่านคัดเลือกลงชื่อด้วยครับสมณะ
และอีกหลายคนที่ช่วยผลักหลังให้ขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ เพราะว่า
แสดงว่าองค์ไหนไม่แข็งแรงต้องคัดออก
ลำพังเองเราก็ไม่กล้าขึ้นไปเพราะมันสูง แต่มีคนช่วยเชียร์ว่าไหนๆมาแล้วก็
แสดง ไม่แข็งแรง
แบบ
ส่วนหนึ่งของลูกพ่อคือ
ไม่ได้ขึ้นมาข้างบนครับเพราะว่า
ไปช่วยทำเจดีย์
จึงจะไม่
ปูลาดทางให้กับโพธิสัตว์ต่อไป
จัดข้างล่างอย่างเดียวครับ จะไม่ให้ขึ้นมา
อ๋อหมายความว่าให้สมณะแล้ว สมณะผู้ชายวางข้างบนเหรอ
สมณะครับ
เป็นภาพ วันจารึกที่เรา ได้มีส่วนร่วมแม้นิดแม้น้อย
ขนทรายมาใช่ไหม
ขน ศิลาแลง ปูพื้น
ขั้นต่อไปนะศิลาแรงเนี่ย
บนเจดีย์แห่งนี้
ใช้ได้อะไรเอาลงได้ยัง ขั้นตอนต่อไปนะที่ศิลาแรงวางแล้วเนี่ย
และเนี่ยด้านล่างนี่ก็จะเป็นพวกศีรษะอโศกที่
เขาจะต้อง
เป็นช่าง
เอา ทรายลงตรงศิลาแรง
หลายคน
อันนี้ทรายจากไหนนู้นใช่ไหม
เหมากันไปบันได
เอาช่วยขนทรายขึ้นมาบนหน่อย
สี่มุมคนละข้าง
ใครว่างช่วยขับทรายขึ้นมาตรงนี้หน่อยเร็ว ตอนนี้ใครมือว่างอยู่เอาทรายด้านนี้ทรายด้านเนี้ย มาใส่ศิลาแรงอ่ะ หลอดหยอดตามรูใช่ไหมไม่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  จะได้
ทำให้เรานึกถึงอดีตที่ ทำพิพิธภัณฑ์ที่ ศีรษะอโศกก็ได้ปูหินศิลาแลง
เทไปเลย ไม่ต้องตามร่องแล้วบอกช่างเปลี่ยนใหม่บอกเทเลย
ผ่านพ้นไปยี่สิบกว่าปีก็ได้มาปูศิลาแลงอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ง่าย แสดงว่ามันเที่ยงตอนนี้มันบ่ายสี่โมงกว่าแล้ว ยังไม่เที่ยง
นี่ก็เป็น
ช่างบอกเทเลย
อาฟ้าแสงช่วย มาถ่ายรูป ถือกล้องมือถือให้ ขอบคุณมากในจึงช่วยบันทึกประวัติศาสตร์
ว่าไงครับ
ขอบคุณครับ วันนี้ขึ้นมาแล้วเราลงไม่ได้อะเราปัญหาเข่าอะ
จับผมไหมจับผมไหมจับผมลง
ใช่ใช่
ไม่มีเพื่อนพี่น้องช่วย จับแขนจับขาเราถึงลงได้
ขอยุติการถ่ายทอดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกๆท่านที่ เข้ามาเยี่ยมชม